ไปน้ำสิ ไปเหรอ ไปกับลุง
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ยามแลงมื้อนี้นะครับสิพามาเบิงงัวขึ้นรถนะครับ
ซื้อวัวแถมคนได้
มีกองเชียร์ครับ ลุงเนึกกับป้าอ้อยครับ อีนวลว่าสิขายบ่ท่านได้ขายครับบ่ท่านได้ได้ราคาที่พอใจอยู่ครับ อ่ะมาแล้วครับ
ไปนางงามขึ้นรถ
ไปขึ้นรถบักละ ทีละโมโหขึ้นง่ายๆขึ้นง่ายๆ
ไป
อ่าคอยขึ้นไปแล้วครับ อ่าขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ มีคนมาซื้องัวนะครับ ก็เอารถปิกอัพมาขนเอานะครับ
ว้าย
ถ้าได้ไปใช้จะขี่แล้ว เอาพอได้ดอกขาเงินบ่พอเพิ่น เอาข่าวมาขาข้องมา เออเอามาอยู่ พออยู่บ้านไหนพอได้เพิ่น อยู่บ้านมาเฟือง ข้าวที่ใส่อันลุ้น ข้าว
ไปอยู่บ้านไม่ได้หล่ะเด้อ
ทำไปคูณ
อยู่น้ำเพิ่นก็ให้คำให้คูณให้โห่
คุณซื้อไปเลี้ยง
ให้เป็นค่าเป็นราคานะครับ
ซื้อง่ายขายคล่อง
ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ กินแล้วนะครับก็ต้องเอาเหล็กนะครับมาล็อกข้างหลังนะครับ เพราะว่าหา มันโดดเนาะ ทางการก็ต้องเอาเสียกนะครับเอาข้าวนะครับมามัดอีก
เอานั่น นี่ อยู่จังซี่เขาเบิ่งได้ตาได้แล้วมันบ่เป็นหยังเขาซื้อเขาบ่ฮู้ ผมก็คือว่าบ่ถูกดอกเพราะว่าพ่อเป็นงัวถือมา อายุกับบ้าน เอาจังที่เป็นเขา นี่เอาตัวนั้นออกมัน ความเสียรถ นั่นแหละแนวกับเขา เออเอาเอา
สูตรใครก็สูตรใครครับการมัดเสือกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับบ่ให้งัวดิ้นนะครับ
มันเหมือนเตียงเขาหมดคือมันบายไปก็ได้ มัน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 นั่นมันมันดีอยู่เนาะ
นี่ครับเราก็ต้องมัดให้แข็งแรงนะครับ กันงัวดิ้นนะครับ นี่ครับการมัดเสือกด้านหลังก็ต้องเฮ็ดอีกนะครับเพราะว่า เป็นการป้องกันนะครับความปลอดภัยนะครับหางัวดิ้นเสือกขาดเสือกหลุด
กูนี่เดีย
นะครับ
ใช่เบิ่งรถไฟอ้อย ดังกลางกลาง บ่ต้องหันมาหรอกอ้อย
เหี่ยวอีกแล้ว
เงี้ยวแตกตีแตกไปแล้ว
อืม
ถ้าเราจะขาวแจ้งเขา ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงกันแล้วเงี้ยวแตกเงี้ยวแตกขึ้นรถอะไร
ตัวใดตัวนั้นล่ะแล้วพอขี่ก็เหี่ยวล่ะขึ้นรถอ่ะ
สัมผัสลุงหนึ่งก่อนครับลุงหนึ่งย่ำเลยสิขายงัวครับ
ออกแล้ววางเงิน
ว่ามาบ่ท่านตัวสัน
ออกแล้ว ไปทุกวันแหละครับก็หันมากับตำรวจ ตัวหนึ่ง
ตัวนึงนะครับไปไหนได้กำไรหลายบ่
กำไรเบิด
ว่าอะไรกำไร
บ่ได้กำไรโอ้ยอ่าทำบุญทำบุญแต่เราบ่ได้กำไร
กำไรมันเนี่ยล่ะลูกมันเนาะ
อ่า อ่ะโอเคเรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อย คลิปนี้ขอจบสำนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เขากับครับจนใส่ถุงเสียได้คนแล้วเนาะ